ดึงเลย
เป็นจะได้ยาวาเด้อ
เอ้ยพ่อแม่เอ้ย
ดึงกระใส่กระซังมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดึงเหรอเด้อ
เออ
เดี๋ยว
ดึงไปกระซังมัน
เออ
แตกแตกแตก
บ่แต่รับ
แตก
คอยพลิกขึ้นคอยพลิกขึ้นปวดขึ้น
กดขึ้นบดกดขึ้น
กว่าบ่ได้ขัดขาเลยขัดดึงแบบนี้ดอก
เออ
สวัสดีครับ
ว่าดี
มื้อนี้ก็เบิ่งเพิ่น ไอ้ว่านแหได้อีกแล้วนี่ถืออีกแล้วครับ
มาเบิ่งใจมาถ่ายทำมาสิแม่
เอ้ย ผมก็มาถ่ายทำน้ำเพิ่นนี่แหละนี่ว่าจักสิเอาขึ้นได้หรือขึ้นบ่ได้นี่เอาปลาขึ้นไหม
มันติดใหม่หลายแห้ง
เออ
ติดมันบ้านเลยครับ
เอาบ่ได้ดอกเนี้ยมัน
เฮ็ดอะไรสั่นให้
ฮะ
แตกเท่
การเฮ็ดแบบไรสั่น
ซ่อน
แตกเท่ขันเป็นแบบนี้
เฮ้ยอยาก
เออเอาเสือไปมัดเอา
เบิ่งเสื้อให้เบิ่งนำนี่
เอา
เบิ่งก็เอาเบิ่งซื่อก็เอา
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ฉีกแล้วเนาะพี่เฮียม
เลยกัดที่ว่า
นี่นี่
ฉี
นี่ให้รัด
กมันออกเฮ้ย
นี่มุดเบิ่งเบิ่ง
จับเบิ่งก็หูตัว อีบแต่บ่ต้องลงเบิ่งก็หู
แน่นเลย
แน่นตึมเลยอ่ะ
แน่นแห้งบ่
แน่นตึมเลยน่ะจับ
เอามัดเทื่อละนี่มาจังสิอยู่ มันสิแตกกะ
เอาบดมันห่าวเฮียเข้าไปบ่
ตอมตีนเนี่ย
บ่เบิ่งดอกหนีก่อน เบิดซี่แล้วแหละ
ฮะ
คุยเมีย
เอาเสือกไปมัดให้ซอยมัดกัน
ป้าเมีย
เดี๋ยว
ไปมัดเอามัดไปปังไว้ปังไว้
มัดแบบไหน
มันไปปังไว้ปังเอาวะเจ้าตุ่มยังนี่
มัดขึ้นเป็นเปาะเป็นเปาะมา
ฮะบ่
โอ้ยตุ่มเบิ่ง
ตุ้มบ่เข้ากันยังวะ
แต่มันตุ่มของหลายแฮง
โอ้ให้มันล่มก่อน
เอาสิแม่ สาวมาสาวมาสาวตีนมาเลยสาวตีนมาเลย
ไปขึ้นไป
ฮะ
ขึ้นไปไทยนะเพิ่นไป
มาตุ้มทำไมมึงได้เราไปป้าเดี๋ยว
ตุ่มยัง
บอกว่ามาตุ่มซอยมันแน่มัน
บ่
มาเฮ็ดซอยมันจะ
ตุ่มเลยบ่
ฮะ
เข้า
ตุ่มเลยบ่นี่
หายอยู่ดอก
อยู่เขาเลย
มันหายอยู่ดอก
ค่อยอยู่เขาเนาะ
เอออยู่คอยอยู่เขา
อยู่เขาคอยอันนี้กันเป็นเปาะว้าเอาเสือกไปมัดเอาเป็น ปุ่มเป็นปุ่ม
แล้วกูสิให้เอาแบบไหนเอาขึ้นบ่ได้
มันหลายแห่งผล
ฮะ
หลายแห่งเอาโพดมันเกินเนี่ยเอาโพดบังนี่
มันเกินโพดไหม
มันเบิดซี่ยังวะ
ให้กันหมดเบิ่งเอา
ซอยมุดเบิงเบิง
เบิ่ง
นี่ผู้ใหญ่เงียมมาวังเอาไปขายวังหันนี่มามุดตัวนี้แห่งคักเด้อนี่
สังเกตไฟป่า
เบิ่งจะขึ้นเนาะ
แห่งหลายคักครับ ว่ามันสิโคมเอาคนเลยนี่
หลายแห่ง
แหมัน โป่งขึ้น
ถ้าแม่นว่าได้เบิดอีหลีนี่ประมาณเนี้ย
ร้อย
บ่ฮอดยังหน่อยนะบ่ซื้อซะคันได้เบิดนะ
ฮอด100 กิโลน่ะ
คันได้เบิดเด้คันว่าบ่มีตัวเพียดออกนำบ่มันออกอยู่แล้วแหละยามตุ่มมันออกอยู่แล้วมันออกอยู่แล้ว
เออ โอ้ยมันก็ ส้นเนาะ
สิตอมคอยปานใดก็ซ้ำ เป็นจังได
ตอมเขามาที
มันสิตอมได้บ่ล่ะเฮา
ว้าไว้ให้มันล่มก่อน
มันสิตอมได้บ่ล่ะ
เฮาตัดอันนี้แล้วคือยังต้อมได้ล่ะติ
มัดดึงขึ้นเลยว่าวะ
เดี๋ยวหาบดมันลงไปมัดอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเอาเสือกไปมัดเลยบด
ต้องมาหรอก็มาหรอตัวมาตัว
เห็นไหม
ตอมลงไป
นี่เถื่อมัน
มัดเลยเอา
ดอกแล้ว ตัวท่านจะอยู่เขามาแล้ววะ
ฮะกูว่าแม่นมันสิถึงกันเหรอไป
คอยลบไปอยู่เขา มันถึงแล้ว
ฮะ
มันถึงแล้วพอเขาอยู่ส่วนนี้เขาไปแล้วคอยไปดึง
มันสิดึงแหขึ้นบ่ไป
มันต้องไปมัดอีกเป็นปล่องอีกไงป๊อตเจ้าดึงบ่ได้ดอก
เออ เอาเปาะกลาง
ถ้าเจ้าไปมัดปล่องอีกเจ้าดึงขึ้นแตกเลย
เปาะกลางอีกไหมป๊อต
ไอ้นี่มาเฮ็ดปอกกลางอีก
เฮาเทจะเฮามุดอ้อมจะได้
เดี๋ยวให้ยายป๊อตไปมุด
เอาปล่อยก่อนเบอบัดสิมัดอันนี้ก่อน
เอา
แต่ยาย
นี่
มาทางพี่เอา
ป๊อตไปมัด
ขยายตัวนี้ก่อนเบอ
มาทางพี่ เออเอามาทางพี่สั่น
ให้ยายป๊อตไปมัดอันนี้ก่อน
มัดเผา
มัดตีนมันก่อน
ตัดออกไปหยังเสือกบ่มีมีดติ
แล้วไปมัดให้ใคร
นี่แม่
เดี๋ยวโอ้สิมัดตีน
เฮาอ้อมแหไปเลย
บ่เอาตัวนี้ไว้ก่อนให้สิมัดจะค่อยสิมัดขึ้นกลาง
ก่อนมันก็มัดตีนก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นลงไปทางพุ่นให้
มันระวังกันนี่เด้อมันเกี่ยวเด้อบด
โอ้
บ่ให้เกี่ยวดอกก็ดึงมาทาง
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยถือคัก
บ่ป้าไหม
โอ้
ถือแน่แท้
ป้ามันสิเลียนเกี่ยวเลย
บ่เกี่ยวดอกมันเพราะว่าดึง
จนว่าได้มาโฮม
ไว้สูงดึงไว้สูงเติบอยู่
ซอยกันเอาอยู่นี่
ดึงแหไว้เข่งเติบอยู่มันบ่ตอบมันบ่เกี่ยวดอก
ดึงแหตัวนี้นะ
บ่มันเข่งอยู่มันอันนี้อยู่มันบ่พอเกี่ยวได้ดอก
สิมัดหม่องได้บด มึงมัดได้นะ
ตั้งเรือบ่ตรงนี้
ให้เบิ่ง
ลงไปเอาสวนอยู่ท่าพุ่น อยู่มาทะพี่
ให้
นี่อยู่มาทะพี่เจ้าลงไปเจ้าก็มาบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
โอ้มันบ่ตรงเรือ
นี่ โอ้ป้ามันเรียนกบคนเลยตัว
กบแล้วมันสุกมันง่วมหัว
มัน หลายแฮง มันกบคนเลยว่าหันนี่มันกบข่อยเลยว่าหันนี่
คันฟ้าวบ่จังน้อยมันก็ล้มเนาะ คันเอาไปดนๆจังน้อย
ถือคักถือแน่อีเดียว
เออบางนี่เบิดซี่เลยว่ะ เป็นร้อยพุ่นแหละมันรุดดอกร้อยนั่น คันบ่ว่าหลายกว่าร้อย
ถึงเนาะประมาณ60 70อย่างเงี้ย
อู้จะว่าทำไมเบิ่งเด้อบ่เชื่อข่อย
บ่มีสถานที่สิว่างป้าเลยนี่
เหือเขาหน่อยๆนึงแกจังเขาคอนได้วะ
นั่นกระโดดมาแล้วมันมาถือกลางเหือพอดีเลย
เรือนะ
กระโดดเขาเหือพอดี
มาได้บ่
ว่าแล้ว ตัวนี้แหละมันสิเอาบ่ได้
บ่เฮามัดเป็นปอแล้วเอาตีนขึ้นมา
เออมาไปเปาะ
เฮ้
บ่ลงไปตอนนี้ด้วยแม่อย่าปอด
ลงไปไปเลย
นี่เบิ่งเต้นเจ้าจับตัวนี้ด้วยแม่
มันสิแตกนะ
นี่แม่นี่จะ
มันสิแหมันสิแตก
นี่ให้จะได้ขัน
บ่เล่นให้มันล้มก่อนป้ามันเมื่อยมันก็อยู่ตัว
โอ้มันบ่แตกดอกมันบ่แตกดอก
บ่แต่งนะข่อยว่ามาเป็นเปาะ
บ่แตกดอก
เจ้าก็เลยแต่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจะได้ก็
มันสิมัดแบบไหน
ยีบ นี่ว่า เบิดแล้วสิทำนี่แหละ ตักเมียพูดเว้ย
เจ้าบ่โฮมเขาบ่โฮมนี่ติ นี่ส่วน
มันแบบไหนไหน
นี่ส่วนนี่เสียจะได้เฮาเสียจะได้นี่
เจ้าดึงออกวนไปพุ่นแม่เจ้าเดี๋ยวเอาส่วนมันนึงมาพี่เจ้าดึงออกวนไปนั่นแล้วก็ม้วนมาหาข่อยนี่แม่
ฮะ
เออวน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 
ม้วนมาหาข่อยเลยแม่
มุดมุดวนมุดวน
เดี๋ยว
คือไรตีนแหแม่
เออไปสร้างลงไปสักพุ่น
เอานี่
เอาลงไปขังเอาลงไปขังจอมหัวข้างหน้า
ให้สนเสือกคนคนหนึง
นี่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 
ไห ไหมันแบบไหน
มันตึงแล้ว
ไหมันอยู่แบบไหน
นี่ไปลง
พี่แหอยู่พี่เด้อพี่อีบ
ลอยบ่อยู่ยังวะ เบิ่งโลดขันมันเอาขึ้นได้เบิดนี่ลอยบ่อยู่แท้
คือนั่งเทิงนั้นได้เลยวันเถอะ
อีบคักนี่ดีเลย โอ้หนาวเว้ย
แม่นบ่
ไม่ได้ถอนไม่ได้ถอน
คนไทยอู้เต้นไหมมันรุดแห้ง
หลายแฮะ
เบิ่งว่าเจ้าเบิ่งป่านั่นทายว่านี่ป้านี่เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่ง
เบิ่งนี่เอาหูอยู่
นั่นนั่นนั่นเบิ่งนั่นแน่มึงแนมเห็นบ่ครับนั่น
นั่นกระโดดลงเหือ
นั่นเออได้เฮาแล้วตัวนึง
ยีบเบิ่งเบิ่งนี่มีนี่มีเอาเลยนี่มีนี่มีนี่เออถอยเรือพยายามถอยออกไปฟังนี่พยายามมาฟังพี่พยายามต้องเอาเรือมาฟังพี่
เอาดึงขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันไปอยู่ปุ่นมันจะไปแล้วมันสิส่วนซอยกัน
ว้ายมันสิแตกก้างนี่นะ
เดี๋ยวมันสิส่วนซอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เสียใส่เล่มได้ก็ใส่เด้อ
มา
ให้เหี้ยเล่มได้ไง
เนี่ยบนแล้วมัน
พี่เดี๋ยวไปใส่ก้น
กว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่ก้น
มึงดึง
เดี๋ยวท่าน
เดี๋ยวเนี่ยป๊อตเดี๋ยว
มึงดึงมึงดึงขึ้นเลย
โอ้ยป้ามันประทานล้ม
อู้ เดี๋ยวมันสิส่วนซอยกันเนี่ย
บ่จะทันทวนเอาหาตีนขึ้นก่อน
บ้านเลย
เอาตีนขึ้นเลยยกตีนขึ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกจะเขาเหือกเพราะไง
มันสิขี่ได้เพราะว่าเงี้ยระวังมันล้มเด้อ
คอยดึงเลยเป็นบ่
เออดึง
คอยบ่หูได้คอยดึงเลยนะ
ดึงเลย
เป็นจะได้ยาวาเด้อ
ไอ้ พ่อแม่เอ้ย
เรียกอะไรก็สร้างมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดึงเลยเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกอะไรก็สร้างมัน
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
อย่าทันอย่าทัน
คอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
คอย
ค่อยๆ
เดี๋ยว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 
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปพี่
โอ้ถือคักถึงนะคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวอย่าดันอย่าดัน
คอยก่อนเขาคอยก่อนเขา
เอ้ย
ค่อยๆต้องครับ
ค่อยๆ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าดึงแหงอย่าดึงแหงตอนไหลแหง
แตกแตกแตกแหกูแตก
แตก
จะแตกก็แตกแล้ว
แตกแตกแตก แตก
คอยพี่กินคอยพี่กิน
ค่อยๆพี่คือเธอชมแม่เนี่ย ค่อยพี่คือเธอชมเออ
แตก จะแตกได้หลายเลย
คอยพี่ขึ้นคอยพี่ขึ้นนี่กดขึ้นกดขึ้น
เข้าใจเนี่ย
กดขึ้นบดกดขึ้น
กดบ่ได้ขาดขาดเลยขันดึงเดี๋ยวสิมันหนักแห้ง
กด
เออใครก็ช่วย
กวดขึ้น กวดขึ้นนี่แห้งโอ้ยเฮือสิลมมาลมเนาะ
ฮัลโหล
โอ้ยทุรุดก็รุดบัดนี่แม่มันแตกแน่ล่ะติ
มาบ่
บ่ฮู้แล้ว
บ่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 
บ่ได้
นั่น
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วบัดนี้มาหนุย
พ่อแม่กูเอ้ย
เดี๋ยว
ครับครับ
บ้าน
ครับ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 
นี่
เฮียกู
ท่านผู้ชมทั้งหลายเอ้ย
เดี๋ยวเด้อให้กูถ่ายน้ำเด้อ
ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเด้อ
กำลังเห็น
เอาเลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เกิดมากำลังเห็นนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็เห็นนะป้า
บอก กำลังเห็นถือแหหลายเกินพิกัดแห้งเขานี่มันบ่เคยมีดอก คนเก่านั่นแหละนี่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 เบิ่ง
เดี๋ยว
ผมมีคนเก่านะครับคนใหม่
นี่นี่นี่ เบิ่ง ทรงผมก็
ลักลอยลักลอยลอยไม่อยู่ลอยไม่อยู่แน่นอน
ทรงผมก็เหมือนเดิม รอยมาอยู่ดอก
ลอยไม่อยู่แน่นอน เรือใครดูได้เลยครับเรือใคร
100 กิโล3คันนะเนี่ย
100 โลไม่อยู่แน่นอนครับผม เอาหมาก็เห่า
ครับ
ครับผม
นี่ทุกคนทุกคนนี่เขามาซอย
100 โลไม่อยู่แน่นอน
ว่ามันเอาบ่ได้แหละคนเดียวคันคนเดียวเอาขึ้นบ่ได้เลยครับนี่ก็เลยพี่น้องอยู่ใกล้ๆก็
แม่น้ำชีบ้านเรา
เขาก็มาซอยกัน ครับ
ได้ดอกฟ้า
ให้ละบ่
โอ้
น่าก็สิโลเลยกู
เอาบดกระติกมันหน่อยแต่บด
เต็มกะทิไปได้ล่ะ
ฮะ
กูได้ถามคนเขาก็ว่าเต็มกะทิเลยแหละ
เอาโบดโบดโบด
เทอัน ลื้อบด
โบด
ลื้อตีเลย
โบดจับจับจับนี่สิไปขึ้นเฮือนั่นสิตั้งอันนี้ก่อน
เดี๋ยวป๋าเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นป๋าจะอยู่นั่นแหละมันถือซองแล้ว ให
อืม้
แก่ก่อน
บ่
มาแก่ตัวนั้นเดี๋ยวก่อน
ต้องแก่ก่อนป๋าจังมา
แก่ตัว แก่ตัวนั้นเลย
แต่ต้องมองเด่นนะเจ้าว่าแค่แหถือของ
บ่เหลือจะได้เนี่ยเบิ่งเรือ
โมเมนกันหมุดลงไปแล้วกันหมุดไปเบิ่งแล้ว
มัน
มันฮึบโอ้
บือๆเลยมันวะ
มันมาง่วมเลยบ่
มันก็มุดลงไปขาเดียวกระโดดขึ้นเรือมุดลงไปขาเดียวกระโดดขึ้นเรือ
บ่
ย่านเด้อย่านมาง่วมมาง่วมมาง่วมดุดแหติดเลยแล้ว
หาเหนือแฮบ่มีเลยบ่าย
บ่แม่นเนาะข่อยบ่ได้มุดลงไปเนาะจับเบิ่งว่าหั่นก็ อีฟุยแม่เอ้ยป้า บ่ต้องว่านเอามันแล้วเอาไปเฮือนเลย
มันอยู่แบบใดเหรอ
ฮะ
มันอยู่แบบใดมันคือมาอยู่อันโฮมกันคักโฮมกันแน่
เฮ้ยบ่มันปลดแปดอย่างเดียวอีหลีนะบ่มีดำๆเลยแม่นบ่
เออ
บ่มันก็สิบ่ดำมัน
มันโฮม
มันห่มแหม
เดี๋ยวเอาตากแดด
เดี๋ยว
ให้เจ๊แบบไรตัวบัดนี้
พุ่นสิหาบดเปิดอ่านนี่มันก่อนเอาทั้งอ่านนี่ออกเลยลื้อออกเลยทั้งพุ่นนี่
แต่แท้อยู่ บ่ได้แท้
แต่ มันสิไปอยู่ไปได้บด้
โอ
เดี๋ยว
นี่มันถึงมันมัดแล้ว
มัดเอาออกแล้ว
นี่ป้อนนี่แม่ป้อนท้องแม่ออกยัง
มัดแล้วเอาออกแล้ว
ออกแล้ว
แต่ว่ายู่นี่มันบด
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนี่เขากวดดูครับ
กวดป้าไปพุ่น กวดป้าไปพุ่น
กวดดูตัวนี้มันตัวล่างได้นี่ตัวแรกได้นี่ตัวนี้
ฮะ นั่นแหละ
ตัวไต่นี่
มันป้ามันไปพุ่น
นี่มันต้องเอาจากนี้มาบาดนี้
ไป
นี่แหละมันสิเหียสิขาดนี่ตัวสิเหียสิขาด
กวดลงไปก่อนนี่เฮ็ดไปสิละกวดปลาลงมา
กวดลงไปจะได้มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
มันใหญ่ไงมันบ่ได้ไม่เกี่ยวเลยล่ะอยู่นี่
บ่มันจะได้ออกน้ำตีนเนาะจังซั่น
มันบ่ได้
จังซั่นพลิกแหออกมา
ไม่เงียบ่เข้าใจเลย
จังซั่นพลิกแหมาแล้วก็กล้วยปลาออก
มันกล้วยบ่ได้
คันยังมาโก้ยบ่ได้แม่ส่วนแรกนะมันสอดมาไต่นี่แม่จะเข้าใจบ่ส่วน
นี่
โอ้มันสอดมา
ตัวลงก่อนนั่นแม่
มัน
บ่แม่นนี่เด้
นี่ยังว่าบ่มีอันนี้อยู่
บ่แม่นจังได๋คันบ่ตัดแห
บ่แม่น
นั่นนี่
นี่เอาไปนี่
เท
นี่เอาไปนี่
เทบ่เท
เทไป
เทไป
นี่
ตาม
เดี๋ยว
เทยก
ตีนมัน
ยกไปหาบดที่
เออน่ะ
อู้แล้วจะถือคักถือแน่แท้ อุ้ยพ่อแม่กูเอ
อุ้ยพ่อแม่กู้เอ้ย
ย ตาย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 
อีหยังก็พ่อใหญ่เหี่ยวอีหยังก็
ฮะ
แม่ยอบ้านทุ่ง
พ่อใหญ่บ้านทุ่งบ่
เออ ป๋าเหยาบ้านทุ่งอ่ะ
มา
จำ
บ่แม่นบ้านกุ้งเนาะ
บ
มากุ้ง่
สิมาบ้านกุ้งจังได
ว่าแตะว่าเหี่ยวบ้านกุ้งเลย
ปลาเยาโนนจะปลาบ้านทุ่ง ปลาเยาสกุดคุ้มนูน
ตัวนี้แล้วก็สิ
ปลามันคือมาโฮมกันคักมาโฮมกันเนี่ย
เอาไปเสียนเด้อเอาไปเสียนเอาไปเสียน
ป้ามันมาอังเขื่อนนี่
หัน
กูเอาอันไรมานายได้ต่อกันอยู่เดี๋ยวนี้
ไปได้ไดบวชเดี๋ยว
เอาไงวะเดี๋ยวหาก่อนนี่
ต้องกล้วยต้องกล้วยเฮา
เดี๋ยว นั่นแหละเคี่ยวก่อนบด เคี่ยวก่อน
จักส่วนใดไปส่วนใดเนาะ
กูเอาปีนั้น กูเอาตั้งแต่
กูเลยว่าแต่มันเอาง่ายๆบ่แม่น
ของเสียไง
เดี๋ยว
มึงว่าเอาไงบ่เหิงมึงว่า โอ้ติดเอวมึงเหรอ
เอาดึงดึงแหขึ้นดึงแหขึ้นบัดนี้ค่อยๆดึงค่อย
เดี๋ยวไก่สิแล้วแล้วบด มาให้เดี๋ยวโจมเผื่อออกเออ กูยานอยู่ดอกบดเลยอย่าสิแตกมือได้ดอกแฮกู
คันสิบ้านแม่นป้านี่ไว้พี่ เดี๋ยวอันนี้สอดอัน
เดี๋ยวกวดตัวนั้นก่อน
นี้สอดอันนี้สอด
กวดตัวนั้นก่อนกวดตัวนั้นก่อน เดี๋ยวจะคอยกวดตัวนั้นออกไปพุ่นก่อนเงี้ย
เดี๋ยวหาส่วนก่อน
เฮ้ย
คือจะว่าเอาตีนมันปีนมาแต่พี่วะ
มันคือเอาตีนมาฟังพี่
เอ
โอ้เอามาใส่ไว้เนาะ
อต้องปีนไหม
ไห้
เดี๋ยว
ไห้
กวดทับไว้มันก็สิฮู้หมองไปเอง
ไห้
นี่ตีนมันนี่หมูมันนี่
ไห้ตีนมัน
นี่
อยู่ทางไหนโบด
นี่
ฮะ
เดี๋ยวฮะ
นี่ไหม
นี่นี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นโดดบ่แม่น ดึงตัวนี้ไป
ไห้
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเราไป
นี่นี่เห็นแล้วเห็นมาแล้วนี่นี่
เออนี่ นี่นะ
เออนี่
เดี๋ยว
กดออกไปก่อน
เอาตัวนี้มาพี่ก่อน
ตะกี้เอาขึ้นผู้เดียวเอาขึ้นไปไหนหลายๆคัน
พวก เอาขึ้น
คือสาแห้งคือโดนแห้ง
ปาดจอม
บ่ได้เอาขึ้นไปทีเดียว
โอ้มาเอาเถอะหน่อย
ปาดจอมเอา
มาเอาทีละหน่วยเอาทีละสองถุงปุ๋ยไป
เออ
ก็เอามัดใส่เหี้ยไปอันนี้เอาตีนเอาแต่ตีนมันไปขายก่อน เอาแต่ในตีนมันไปขาย
<laughs>
ปาดเลยนะ
เลย บ่
นี่เป็นไงวะ
ลื้อขึ้นบันก็มัดอันนี้ไว้จังพุ่น
มัน
โอ้ให้มันลอยอยู่นั่นน่ะเลยยกขึ้นมา
ให้มันลอยอยู่ในน้ำเลย
โอ้วิ
ไม่ใช่ฟังไว้ฟังไว้บอกข่อยสิถืออีกอยู่หน้ามืออื่นนะโอ้เนี่ย
ชาการ ต้องจำไว้เอาแต่น้ำเผา
อื่นป้าบ่นี่
โตติดเผาเอา
ฮะ
มืออื่นพาผู้เฒ่าไปหาหมอ
ก่อน
หัวโลโยเยยหัวโลโยเยยเว้ย
อีแล้วอันเนี้ยมาบ่บัด
กัน
มา
มาอยู่แต่ว่าก็สิเดี๋ยวมายามใดแค่นั้น
ตอนเช้าลมก็ลมโพดเนาะโพด
เออ
ขับลมกันหนีแต่เว้นแล้ว เอ๊ะเห็นไปแบบใดจะบด
นี่ก็
ยายตา
ใส่จอมันน่ะ
บ่นี่เมียนี่เดี๋ยวนี่
ก็ตัดจอมันก่อนเฮ้ย
เอา
นี่แม่คือถือต้องแล้วได้เนี่ยให้ไปดึงของข่อยออกนี่
ถืออยู่
มันถือต้องเดียวเพราะว่ามันนี่มันอาจูแล้วนี่นี่นี่
เออ บอกลูกไปอยู่ไป
100แล้ว100 กิโล
ก็ถือคักมันบ่แม่นเอาง่ายๆตัวสนุกปลา
โอ้โห
แล้ว
ก็ว่ามันง่วม มัน
ว่ามันสิง่วมคนอีบ่
ง่วมคนตัว
น้องคนตัวพยายามครับ
เขา
มันดึงมาเลยตัว
เว้าอยู่ตัวเขาบอกอยู่ตัว
บ่แต่ว่าอย่าปล่อยแหก็ถือ
ดิ้งเลย เดี๋ยว
กูก็ยังบอกว่าระวังฮะ
พรืดพรืดบ่ จับเลยเหรอ
พืชเลยเนาะ เมื่อ
พรืด
บ่ตอน
บ
เลยบ่
เนี้ยปอนให้ข่อยจับเบิ่งแล้วมันฟื้นเลยตัว
่ จับที่แรกมันสำคัญกับป้านี่ถือเลยปะ
มอกแมกมอกแมกน่ะ
บ่แล้วปะโดถือคนดี
โอ้พรืดเลยว่าติ
ว่า เลยข่อยเลยว่ามันถือแล้วข่อยเลยมุดลงไปเลย
แนบมาถึงแล้ว
คือ อีโพเมใต้กูเอาขึ้นมาได้เท่ๆแบบนี้
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวให้ช่องมันน่ะ
นี่ช่องมันนึกไหนล่ะ นี่
เป็นหน้าโบสถ์แล้วมาเอิ้นมันเฝ้าแลนมาพี่
เกิดถามบนไพ่จุดตัวเราพี่เลยแก่ผ่าโครูอยู่
กูว่าสิขึ้นไปพุ่นก็
เห็นมึงอ่ะดิ
ไปส้นหมู่เมืองกูก็จะสิขึ้นไปเห็นหยังมื้ออื่นยังกูสิขึ้นบินขึ้นไปเลย ไปท่าบ้านขามเลย
มัน หมุนไงป๊อตมันหมุน
อันนี้ เอา
คิด
เอาสิ
โกยออกมาเลย
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะมา
บ่ขาดบ่ขาด
ขาดอกมันดังมันลั่นซื่อๆหรอก
มันลัก
โอ้ยกูย่านบ่อยู่ บอกเมียแล้วว่ามื้อใดมื้อหนึง เหี้ยข่อยสิแตกแท้ๆแล้ว
เจ้าจะซื้อข่อยไม่เด้อว่าดิ
ฮะซื้อมาอยู่แล้วเลยมันก็แตก
ดึง
ให้มันเป็นแบบใดบ่โอ้ดึงจังได๋
เนาะข่อยว่าข่อยโค้ยมามันได้ดีกว่าแล้วว่าหั่นนี่
มันเป็นแบบใดบ่เดี๋ยวนี้
มันกลายมันเป็นมาหมั่วใส่กันคือเก่าเอง
มันเป็นแบบ
นี่ช่องมันนี่
ไอ้
เออนั่นแหละนี่แหละ
นี่ดึงไปนี่นะ
เออ นี่โบ๊ทดึงมันนี้นี่เออวันนี้ขึ้นเออน่ะ
มันก็สิหอดตีนมันแล้วนี่แฮ 10
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศอกซ้ำนะ
เลือกข่อยคือข้าวแห้งเนาะบัดนี้เลือกข่อยเนาะ
สั่นบ่สั่น
เอ้ย ไอ้ป๊อต
สั่นออกบ่
เลือกข่อยมานแห้งนะ
ไม่
มือทั่วเอิ้นข่อยเด้ออยู่บุรีรัมย์
เป็นหยัง ก็เดี๋ยว นี่แหละบัดยากตัวนี้แหละเงี้ยนี่
ตัวเขา
ก็ยังว่ากูคุ้มปลดอยู่มึงว่าเอาตัวนี้หลายออกก่อน
บ่ตัวหลายออกแล้ว มันสู้หลายใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้
ครับ
ไง
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่น
เริ่มเลยครับเด้อ
ให้ปลาแบ่งปลาเพิ่นที่ผู้เพิ่นที่มาซอย
ซ้ำนี่แหละว่าขอบคุณหลายๆเฮา
เอาปลาขึ้นเหือ
ใส่ไปอีกเดี๋ยว
ให้มาได้มายังเอาโบดเด้
เลยก็เลย
พญาเหี่ยวดิ
ให้เพิ่นเอา
เดี๋ยว
แบ่งให้ผู้เพิ่นมาซอยเอาปลาขึ้น
มาหัวหน้าเดี๋ยว ผมจะตักใส่กระติกก่อนบัด
บัดนี้ให้เพิ่นเอาเข้ากระติกก่อน เออ
<laughs> พูดไปยืนหน้าโบสถ์หลังโบสถ์นั่น
มา
เอาไปโลดเจ้าก็เอาใส่เรือเจ้าไปนำใส่ยามเจ้าไปนำเอา
ใส่งานใส่ถุงปุ๋ยไปว่าเฮา
ยามมา เอายามมา
ไม่ได้เอาไปยากเด้หมอนี่วังหันเต็มกระติกนี่มันก็ยัง
บ่แม่นกระติกตัวนั้นบ่แม่นตัวนี้
กระทิงใหญ่ตัวนั้น
ต้นกระติกไงเด้อเนาะ
ตัวนั้นกระทิงใหญ่ตัวนี้กระทิงน้อย
เดี๋ยว
พอแล้วเต็มแล้ว ไอ้ป้อนยามมา
เอาไอ้พูนกระติกนะย่ามมันใส่รถ เอาตัวขาเอาไปบ่เมื่อน่ะตัวอยู่น้ำเหือกเอาไว้ให้ผม
บ่กูใส่ยามกู
กะยามมานั่นยามโตนั่น
โอ้ถุงใส่ ใส่จักครึ่งนึงเอ้าอย่าใส่หลายใส่ อะไรหาโบสเลยไป
เด้อนี่เสียไปหน่อยแท้
เนี่ย เป็นน้อยโพดวางนั่นสิไฮไลท์แต่ผู้ใจดีแห้งสิวะ
เอาไปเบิด
เอาไป
เพราะแต่มันหมานเดือก
เราให้คอยถือเบิ้งคอยย่างแกงออกบ้านนั่นแหละ
เออ เบิ่ง
พ่อว่าอย่างนั้น
มันไม่ใช่ป้อนแม่แบบนั้นเมีย
เอาใส่อันนี่โหลดมันเหลือเกินโพด
มันไม่ใช่ป้อนแบบนั้นแม่แม่มึง
บ่เงี้ยบ่เอาเนาะ
บ้านนี่
นะ
แต่น้ำกันนั่นแหละ
อันนี้มึงเอาอันนี้มาใส่เอาเนี่ยวะ
นั่นเมียนั่นเมีย
เอาน้ำกันวะ
นั่นเมียนั่นเมียป้อนนั่นเมีย
พอบดให้
นั่นเมียนั่นเมีย
บ่ต้องไปหวานดอกพ่อแล้วน่ะ
บ่เอาอยู่นั่นเมียนั่นเมียอุ้ย
เออเอาแต่ตัวนี้ก็พอแล้ว
อุ้ยเงี้ยมึงอีดีเลยน่ะนั่นเมียนั่นเมีย มึงนั่น
บ่ต้องไปหวานดอก เอาตัวนี้ก็พ่อมาไปหวานมึงเอาไปโลดมึง
เด้ออยู่นี่มัน40โลพุ่นว่านี่อยู่นี่
ครับ
แต่ที่เอาไปโลด
แล้วแต่มึงจะเอาตัววาตี
มีปัญญาเอาไปเลยมึงเอาไปเลย
เอา
กูเอา
เดี๋ยว
เงียบ
ครับสวัสดีครับนี่คุณว่านแหได้นี่เจ้า ปอดเจ้า ที่เคยถ่ายไปสุดก่อนนะครับ
จะที่ฟัง
นี่นะก็ถือหลายแฮงโพดประมาณ100 กิโลนะแหเดียวนี่ครับ
ลอยไม่อยู่
เออ
นี่เขาแจก
นี่เพิ่นแจกให้หมู่ผม นี่ครับ ป้าหมู่นี่
นี่แม่เอาหมองนี้ไปอย่างนี้
วันนี้ก็
ไม่
นี่เจ้า
พ่อเยี่ยมขนาดเต็มเลย
นี่เจ้าของป้าด้วยครับ นี่เจ้าของเพิ่นผู้วานแหเก่งนี่
ฮะ
วันนี้ก็ขอ
แม่น ไปเลย
เท่านี้แหละท้ายคลิปก็ได้แค่นี้แหละครับ นี่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งในเด้อครับยกโป้ซับข่าซับตะไคร้ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งในเด้อครับ
ครับผมครับผม
อยากเบิ่งคือ
เอาเท่านั้นแหละสวัสดีครับอันนี้ก็เพิ่นว่าเร็วๆสิไปหว่านอีกอยู่นี่
ครับ
<laughs> ไปเท่านั้นแหละ นี่ปลาเพิ่นแจกแล้วนี่ นี่เจ้านี่แหละนี่เจ้านี่แหละเพิ่นให้ปลา นั่นเพิ่นใส่กระติกเต็มหมด
มันขึ้นหลายแฮงเลยยายปอด
ประมาณ 100 กิโล
นั่นมันขึ้นหลายแฮง
ปลาตัวนี้นะครับ
แป๊บอีกเอิ้งแบ่งกันอีก
เอาบ่ได้หรอก มีปัญญาหรอก
ปิดรายการ